สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะ อยู่กับคุณสำราญรอดเพชรและดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะพี่สำราญคะ
สวัสดีครับน้องหมิวครับ
ผ่านไปแป๊บเดียวค่ะ กลางสัปดาห์แล้วนะคะ วันนี้วันพุธนะคะ มาพร้อมกับประเด็นการเมืองร้อนๆเลยไหมคะ
ไม่ใช่กลางสัปดาห์ปลายแล้วมั้ง
ก็กึ่งกลางแล้วกันเนาะ
จะสิ้นเดือนแล้ว ก็การเมืองก็ยังคงร้อนแรงนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็โฟกัสกันเป็นรายวันตอนนี้
เมื่อวานได้ฟังคุณทักษิณไปร่วมดินเนอร์พรรคร่วมไหมคะ
ฟังเป็นบางช่วงนะแต่ก็เมื่อวานก็ถือว่า soft soft ชิวๆ
นั่น soft ใช่ไหมบางคนถามว่าที่คุณทักษิณบอกว่าพรรคร่วมรัฐบาลอยู่กันมาจนถึงวันนี้เนี่ยหลังเลือกตั้งก็ต้องจับกันไปแบบนี้แหละมันจะจริงหรือเปล่า
ไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งกันวันนี้
ไม่ทิ้งกัน
วันหน้าก็ไม่ต้องไม่ทิ้งกัน
ใช่ค่ะ
ตั้งรัฐบาลกันล่วงหน้าแล้วนะ
เออมันจะเป็นการส่งสัญญาณอะไรหรือไม่อย่างไรวันนี้เรามาวิเคราะห์ประเด็นการเมืองกันหน่อยนะคะเราจะคุยกับรองศาสตราจารย์ดรพิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตท่านเป็นผู้อำนวยการหลักสูตรการเมืองและยุทธศาสตร์การพัฒนาคณะพัฒนาสังคมและยุทธศาสตร์การบริหารจากนิด้านะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
เออ อาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมิวคุณสำราญและท่านผู้ชมครับ
ฟังเรื่องครับเมื่อวานคุณทักษิณ ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าน้องหมิว
ถอดรหัสสทรให้หน่อยค่ะเมื่อวานนี้อาจารย์
อ๋อครับคือเมื่อวานเนี่ยผมคิดว่า ทางพรรคเพื่อไทยแล้วก็คุณทักษิณนั้น
ค่ะ
ก็พยายามที่จะ สร้างความเหนียวแน่น ภายในพรรคร่วมรัฐบาล
ค่ะ
ครับ
ด้วยกัน เนื่องจากอันนี้เนี่ยก็ ตัวรัฐบาลปัจจุบันเขาก็มีความเปราะบางค่อนข้างเยอะ หลังจากที่ สภา ก็ล่มไปหลายครั้งหลายคราว ซึ่งถ้าหากว่าเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ต่อเนี่ยมันก็คงทำให้เสถียรเสถียรภาพของรัฐบาลเนี่ยก็คงจะคลอนแคลนค่อนแง่นเป็นอย่างมาก
ค่ะ
คุณทักษิณก็เลยต้องออกมาพูดในการตอกย้ำเพื่อกระชับความเหนียวแน่นระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า คำพูดของคุณทักษิณนั้นเนี่ย เขาพยายามที่บอกว่าตนเองเนี่ยสามารถคุมสภาพหรือว่าคุมเกม ทางการเมืองได้
อืม
โดยที่หยิบยกเอาเหตุการณ์ในอดีตเนี่ยมาเป็นตัวอย่าง แล้วก็พูดเป็นใน ลักษณะที่ว่าตัวเองก็เคยมีประสบการณ์
ครับ
ที่เรียกได้ว่าการเมืองในอดีตเนี่ยมันก็แย่กว่าปัจจุบันในเรื่องของการที่มีรัฐบาลผสมแล้วก็คลอนแคลนเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยก็ พูดเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่า ตัวเองเนี่ยสามารถควบคุมได้
อืม
นั่นเองนะ
ครับ
รวมทั้งการพยายามที่จะ สร้าง ในเชิงของ เอ็ม โอ ยู ที่ไม่เป็นทางการขึ้นมา
อืม
ว่าเมื่อมารวมแล้วเนี่ย เป็นรัฐบาลร่วมครั้งแล้วเนี่ยก็จะต้องอยู่กันตลอดไป
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสัญญาณว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นเกี่ยวกับคุณแพทองธาร แล้วคุณชัยเกษมจะต้องถูกเสนอชื่อเป็นนายก เขาก็อาจจะมีความคาดหวังว่าบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบันเนี่ย ก็จะ ให้การสนับสนุนคุณชัยเกษมแจกเช่นเดียวกับให้เคยให้การสนับสนุนคุณแพทองธารนั่นเองแต่ว่าอันนี้ก็ เป็น ความคาดหวัง ของคุณทักษิณเองซึ่งก็ ความคาดหวังนี้จะบรรลุความสำเร็จหรือไม่เนี่ยอันนั้นก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ทีนี้สองอย่างที่อาจารย์วิชัยว่ามาทั้งการเป่ามนต์กล่อมนะแล้วก็ให้ความหวัง เอ็ม โอ ยู ล่วงหน้านี่คิดว่าบรรลุเป้าไหม น่าจะบรรลุสักส่วนไหมอาจารย์พิชัยคิดว่า
ผมคิดว่าเมื่อวานเนี่ยคุณสำราญ เมื่อเช้าผมได้ยินข่าวมาว่าพรรคประชาธิปัตย์เขาไม่ได้ไปเข้าร่วม อันนี้ไม่ทราบ
อ๋อเหรอ
ไปค่ะ ไปค่ะ
เป็นข้อเท็จจริงที่ยืนยันไหม
ไปค่ะ คุณเดชอิศไปคุณ
คุณเดช
อ่า
ชัยชนะเดชเดโชก็ไป
คุณคุณคุณต่อไม่ได้ไปแต่เลขาไป
อ่าก็เป็นเลขาคนเดียว
อ่า
มีคุณชัยชนะเดชเดโชด้วย
อ่าแต่ว่าสมาชิกทั้งหลายหัวหน้าพรรคไม่ได้ไปอ่า
อืม
อันนี้ก็เป็นสัญญาณนะว่าเอ่อ อย่างพรรคประชาธิปัตย์เองเขาก็ไม่มั่นใจแล้วล่ะนะแล้วก็คงจะไม่ได้ทุ่ม กันหมดตัวในการที่จะสนับสนุนคุณทักษิณ ถึงแม้ว่าคุณทักษิณพยายามเหลือเกินนะที่จะสร้างความเป็นพวกเดียวกันในการพูดเมื่อวานเนี่ยอย่างเช่น ให้ความอบอุ่นกับสสไม่ทิ้งกันหรือว่าโทรมาหาได้ อะไรเหล่านี้เนี่ยมันเป็นภาษาแห่งความใกล้ชิดนะ
อืม
ที่อาจจะมีอำนาจในการผูกมัดทางอารมณ์และการตัดสินใจนะแต่ว่าไอ้ภาษาเหล่านี้เนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นว่า
ครับ
คุณทักษิณเนี่ยก็พยายามให้ตนเองเนี่ย กลายเป็นศูนย์กลางของอำนาจ
ค่ะ
โดยเฉพาะอำนาจทางอารมณ์และการตัดสินใจ
อืม
ไม่แม้ว่าจะไม่มีตำแหน่งทางการเมืองที่เป็นทางการ
อาจจะเป็นการงอนอะไรกันหรือเปล่าต่อรองกันอะไรไหมสักอย่างหนึ่งส่งสัญญาณ
มันก็เป็นไปได้เพราะว่าในในแง่ของการพรรคร่วมเนี่ยแต่ละพรรคเนี่ยเขาก็มีความคาดหวังที่จะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีที่เขาประเมินแล้วว่า มันก็คงจะต้องได้พอๆกับพรรคอื่นที่มีเสียงพอๆกัน
อืม
แต่ว่ากรณีของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาได้รัฐมนตรีว่าการหนึ่งตำแหน่งและรัฐมนตรีช่วย
อืม
ในขณะที่พรรคกล้าธรรมเนี่ย ได้สองรัฐมนตรีใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ
อ๋ออ่า
ไม่ว่าจะเป็นเกษตรหรือว่าศึกษา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นสัญญาณสะท้อนความไม่พอใจ
ครับ
ในการ ที่ได้รับการจัดสรรมาตำแหน่งเมื่อเปรียบเทียบแล้วเนี่ยมันก็ดูด้อยกว่า พรรคกล้าธรรมนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นคุณสำราญในรัฐบาลผสมตั้งแต่ในอดีตเป็นต้นมาเนี่ยแต่ละพรรคก็พยายามต่อรองเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้รับ ตำแหน่งมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเองเมื่อไม่ได้รับการตอบสนองก็จะมีการ แสดงท่าทีที่ไม่พอใจออกมาในรูปแบบต่างๆซึ่งกรณีเช่นนี้เนี่ยผมคิดว่ามันก็
ครับ
เป็นการแสดงท่าทีที่ไม่พอใจออกมาเหมือนกัน
ที่อาจารย์พิชัยว่ามานี่ผมผมอยากขีดเส้นใต้ที่อาจารย์ว่ามาเมื่อกี้คล้ายๆว่า
นะครับ
เอ็ม โอ ยู กึ่งกึ่ง เอ็ม โอ ยู รวมทั้งการเนี่ยสร้างความกระชับอะไรขึ้นมานะ อันนี้ก็สมมติว่าคุณอุ๊งอิ๊งต้องหลุดจากตำแหน่งน้องหมิว
ค่ะ
นะฮะ ก็เป็นการส่งสัญญาณว่าถ้าจะดันคุณชัยเกษมนี่พวกเราก็ต้องหนุนกันต่อใช่ไหม คุณทักษิณเดินตรงนี้ด้วยใช่ไหมอาจารย์พิชัย
อ๋อใช่ครับผมคิดว่าการปราศัยเมื่อวานเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณให้กับบรรดาพรรคร่วม
อ่า
ค่ะ
อ่า
ได้ ให้การสนับสนุนพรรคเพื่อไทยต่อ
อย่าทิ้ง อย่าทิ้งกัน
นะครับ แล้วก็ในใช่ใช่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณชัยเกษมท่านจะเป็นนายกนะหรือว่า ในการ มองไปไกลในหลังการเลือกตั้งเพราะว่าคุณทักษิณเองก็ก็คงจะรู้ดีนะว่าหลังการเลือกตั้งแล้วเนี่ยแคนดิเดตที่จะมาแข่ง
อืม
ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกับพรรคเพื่อไทยก็มีทั้ง ภูมิใจไทยแล้วก็มีทั้งพรรคประชาชน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเองก็พยายามที่จะยึดโยง บรรดาพรรคร่วมตรงนี้เนี่ยเอาไว้เพราะว่าเสียงของพรรคร่วมตรงนี้เนี่ยมันก็เกินสองร้อยห้าสิบ ก็อาจจะมองโลกในเชิงบวกนะ
ครับ
คุณสำราญว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยจะสามารถรักษา เสียง ไว้ได้ประมาณเท่านี้แล้วก็ก็เลยมองไปว่า
ครับ
ถ้าหากว่ามาร่วมมือกันก็สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้อันนั้นก็มองในเชิงบวกนะครับ
เพราะจริงๆสิ่งที่คุณทักษิณพูดเมื่อวานเนี่ยพูดถึงหลังการเลือกตั้งครั้งหน้าด้วยซ้ำนะคะที่บอกว่าเราจะไม่ทิ้งกันตลอดไป
ใช่
คือแปลว่าหลังการเลือกตั้งครั้งหน้า
ใช่
หน้าตาของพรรคร่วมก็จะมีโฉมหน้าแบบนี้ถูกไหมคะ เพราะว่าหลายคนก็มองว่าหลังการเลือกตั้งอะไรก็เกิดขึ้นได้ เพื่อไทยอาจจะข้ามไปจับกับพรรคประชาชนก็ได้ค่ะอาจารย์
เอ่อเพื่อไทยเขาก็มีความคาดหวังนะว่าตัวเองจะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลในขณะที่ ภูมิใจไทยก็คาดหวังเหมือนกันว่าจะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็พรรค ประชาชนก็จะมีความคาดหวังเหมือนกันว่าจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
อืม
แต่ทีนี้เนี่ย มันก็มีการช่วงชิงกันนะระหว่างปีกของเพื่อไทยกับภูมิใจไทยนะสองพรรคนี้เนี่ยก็คือว่าเขาเป็นพรรคตระกูลบ้านใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็พยายามช่วงชิงการนำกัน ในกลุ่มพรรคบ้านใหญ่ด้วยกัน นั้นถ้าใครในสองพรรคนี้ถ้าใครมีเสียงมากกว่ากันจะเป็นลำดับสองเนี่ยโอกาสที่จะได้เป็น รัฐบาลมันก็จะมีสูง ส่วนพรรคประชาชนนั้นเนี่ย โอกาสที่จะได้เป็นรัฐบาลเนี่ย ถ้าเป็น อาจจะมีโอกาสเนี่ย จำกัดกว่าสองพรรคนี้คือเขาเป็นรัฐบาลได้ก็ต่อเมื่อมีเสียงเกินสองร้อยห้าสิบเสียง
ค่ะ
เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็น ช่องทางที่ค่อนข้างจะยากลำบากพอสมควรครับส่วนการที่ไปจับมือกันกับพรรค เพื่อไทยหรือภูมิใจไทยนั้นเนี่ยถ้าดูสัญญาณในตอนนี้นะ ดูเหมือนว่าเพื่อไทยเนี่ยก็จะแสดงท่าทีที่ค่อนข้างชัดคุณทักษิณนะ
ค่ะ
ในการพูดเมื่อ ครั้งก่อนนะนะ
ค่ะ
ว่าเขาคือถ้าถ้าเทียบกันเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าเขา พร้อมที่จะจับมือกับภูมิใจไทยมากกว่าที่จะจับมือกับทาง พรรคประชาชนนะครับ
อืม การปรากฏตัวของคุณชัยเกษมนิติสิริในงานดินเนอร์พรรคร่วมเมื่อวานนี้จะเป็นสัญญาณอะไรไหมคะอาจารย์
อืม
ก็เป็นการโชว์ตัวนะว่าถ้าคุณแพทองธาร ต้องหลุดจากตำแหน่งไปจริงๆเนี่ย ทางพรรคเพื่อไทยเขาก็ยังมีคุณชัยเกษมเป็นทางเลือกอยู่
ครับ
นั่นเองนะ
อืม
แล้วก็ก็คงจะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับพรรคร่วมที่ไป ทานข้าวกันเมื่อวานว่าพรรคไทยพรรคเพื่อไทยก็ยังมีตัวที่เป็นแคนดิเดตนายกอยู่นะครับ
ก็เหมือนสยบข่าวลือปัญหาสุขภาพของท่านด้วยนะคะอาจารย์
คือปัญหาสุขภาพของคุณชัยเกษมณปัจจุบันเนี่ย ก็ดูไม่ใช่เป็นปัญหาแล้วนะครับเพราะว่าสามารถไปตีกอล์ฟได้อาจจะเคยตีกับคุณสำราญหรือเปล่าก็ไม่
ค่ะ
ไม่เคยไม่ไม่เคย
ทราบนะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งค่ะ นั่งข้างนะคะ ขวามือของคุณทักษิณถ้าจำไม่ผิดเป็นคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค บางคนตีความไปว่า อุ๊ย การจัดที่นั่งแบบนี้ หรือเป็นการเตรียมจะส่งไม้ต่อไปยังคุณพีรพันธ์ให้เป็นนายกคนต่อไปหรือเปล่า อาจารย์มองยังไงคะ
เออผมผมมองว่าคุณทักษิณจะไม่ส่งไม้ต่อให้ใครครับ
อืม
ยกเว้นชัยเกษม
คือเอ่อคุณทักษิณนี้เนี่ยถ้าเขาไม่ได้เป็นแกนนำเนี่ย
อืม
ทางเลือกที่เขาจะเลือกก็คือน่าจะเป็นการยุบสภามากกว่า
ยุบสภา
อืม
การส่งมอบตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้กับพรรคคนอื่นเนี่ยผมคิดว่าไม่อยู่ในระบบความคิดของคุณทักษิณครับ
อืมก็คือต้องเป็นชัยเกษมได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น
ต้องเป็นชัยเกษมเท่านั้นและถ้าพ้นชัยเกษมก็คือยุบสภา
ยุบสภาอืม
แม้ว่ายุบสภาตอนนี้คะแนนความนิยมของเพื่อไทยจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็เพลี่ยงพล้ำจากคลิปเสียงหลุดด้วยเนี่ยนะคะอาจารย์
คือมันยังไงก็ต้องยุบนะคุณเหมียวคือยิ่งอยู่ในคะแนนนิยมมันก็ยิ่งถดถอย
ครับ
อ่าซึ่งปรากฏการณ์นี้ ก็เราก็ดูได้จากคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยอ่ะเข้ามาตอนแรกๆเนี่ยอยู่ที่ระดับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าก็ยิ่งบริหารก็ยิ่งถอยตอนนี้จากนิด้าโพลเนี่ยก็เหลือประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพรรคเพื่อไทยนะ
อืม
บริหารต่อไปอีกก็อาจจะถดถอยมากกว่านี้อีก เพราะว่าโครงสร้างในแง่ของการบริหาร รัฐบาลเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมแล้วก็ เดินไปเดินไปเนี่ย มันก็อาจจะมีสะดุดประเด็นโน้นสะดุดประเด็นนี้อีกอย่างอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าบริหารไปเนี่ยก็สะดุดปมฮุนเซน
ครับ
แล้วฮุนเซนเนี่ยก็ถล่มทักษิณเนี่ย
ค่ะ
จนกระทั่งเรียกได้ว่าความน่าเชื่อถือของทักษิณในสายตาของคนไทยเนี่ยมันตกต่ำมาก
อืม
ก็อย่างที่เราได้ยินแบบว่า มี อะไรล่ะสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งเนี่ยเขาก็ให้ คนดูของเขาเนี่ยโหวตปรากฏว่าคนเนี่ยเชื่อทักษิณแค่สามเปอร์เซ็นต์เชื่อฮุนเซนตั้งยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นภาพสะท้อนอย่างหนึ่งนะครับว่า คือถ้ายิ่งยุบสภาเนิ่นนานไปเท่า นานไปเท่าไหร่เนี่ยคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยมันก็จะยิ่งลดลงนะครับ
ครับ สุดท้ายนี่อาจารย์พิชัยคิดว่าอย่างที่หลายสำนักวิเคราะห์กันว่า อุ๊งอิ๊งจะชิงลาออกก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินเนี่ยอาจารย์พิชัยเห็นคล้องเห็นเห็นคล้อยไหม
ผมผมพูดประเด็นนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นนะคุณสำราญ
อ๋อเหรอ
ว่า
อ๋อ
ทางเลือกคือวันใกล้ๆที่จะมีการวินิจฉัยเนี่ยเขาคงประเมินสถานการณ์
อืม
ดูว่าสถานการณ์นั้นเนี่ยเป็นอย่างไร ถ้ามีความมั่นใจแล้วว่าอุ๊งอิ๊งต้องหลุดแน่เนี่ย
อืม
ผมคิดว่าเขาจะชิงลาออก
ชิงลาออก
แต่ว่าถ้าเขาประเมินสถานการณ์ แล้วก็แสดงอภินิหารอะไรบางอย่างจนเกิดความมั่นใจว่าอุ๊งอิ๊งจะอยู่ต่ออันนั้นอุ๊งอิ๊งก็จะไม่ลาออกนะครับ
และถ้าเกิดว่าเราถอดรหัสคำพูดของคุณแพทองธารเมื่อวานล่ะคะ
ดังนั้น ใช่
ที่เธอบอกว่าเธอมั่นใจว่าเธอจะสามารถชี้แจงได้ ได้มีโอกาสรับใช้ประชาชน ได้มีโอกาสรับใช้สถาบันต่อ ตรงนี้มันจะมีนัยยะอะไรซ่อนเอาไว้ไหมคะอาจารย์
มีนัยยะคำว่ารับใช้สถาบันนะครับ รับใช้ประชาชนเนี่ยไม่ไม่เท่าไหร่ นะครับ
อืม
อันนี้ก็พยายามที่จะ แสดงเจตจำนงว่าในการอยู่ของเขาเนี่ย เขาก็ พยายามที่จะ ปกปักรักษาสถาบันอะไรต่างๆเพื่อมีความคาดหวังว่ามันอาจจะเป็นแต้มในเชิงบวก
ครับ
ให้กับตัวเขาก็ได้นะครับ
อืม
แต่ว่าไม่ว่าใครก็ตามนะครับ ถ้าหากว่าตกอยู่ในสภาพที่ตัวเองจะต้องถูกวินิจฉัยด้วยศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลไหนก็แล้วแต่เนี่ย ก็ต้องพูดแบบมั่นใจไว้ก่อนว่าตัวเองรอดนะครับ
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นภาษาธรรมดาของคนทั่วไปรวมถึงนักการเมืองด้วยเพราะว่าถ้าพูดว่าตัวเองมีความกังวล
ครับ
หวั่นเกรงว่าไม่รอดมันก็จะเกิดความระส่ำระสาย
อืม
เพราะฉะนั้นบรรดาผู้นำทางการเมืองก็ต้องยืนยันว่าตัวเองรอดจนกระทั่งถึงวันตัดสินนั่นแหละจึงจะรู้ว่าตัวเองไม่รอดนะครับ
ครับ รวมความแล้วนี่เมื่อวานนี่ ท่านคุณทักษิณสทรนี่ อาจารย์พิชัยยังถือว่ามีมนต์ขลังอยู่ไหมหรือว่า ไม่มีนัยยะแล้วเมื่อวานนี้
คือผมคิดว่าคือสิ่งที่เขาพยายามทำเนี่ย
อืม
ก็เหมือนกับเป็นพยายามแสดง ตัวเองเนี่ยให้เป็นบิดาทางการเมืองนะ
อ๋อ
คุณสำราญนะ
ครับ
ก็พยายามแสดงให้เห็นสถานะของตัวเองเนี่ยว่าเป็นผู้กุมทิศทางทางการเมือง
อืม
แต่ว่า ถ้าเราดูสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าคือบารมีของคุณทักษิณณพศนี้เนี่ยมันต่างกันอย่างมาก
อืม
กับเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วที่เขาเพิ่งมา
ครับ
มีอำนาจใหม่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็พยายามที่จะโหยหาอดีตที่มันรุ่งโรจน์ของเขาอะ
อ่าอ่า
แต่ว่านั้นก็เป็นความพยายามที่ ยากที่จะประสบความสำเร็จนะครับ
อืม
โอกาสที่จะรื้อฟื้นความสำเร็จการได้รับความนิยมอะไรต่างๆเนี่ย ในบริบทการเมืองปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะน้อยนะครับ
ครับ มนต์ขลังไม่เหมือนเดิมอีกแล้วประมาณนั้นนะฮะเอาละขอบพระคุณอาจารย์พิชัยตามนี้ก่อนนะครับวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ได้เห็นทิศทางแนวโน้มครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์พิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตนะคะ
ก็ เพราะก็น่าจะเป็นอย่างที่อาจารย์พิชัยว่ามันก็เสื่อมไปตามกาลเวลา
ค่ะ
บางเรื่องบางราวนะครับแล้วก็สถานการณ์มันก็เปลี่ยนไปเยอะ
ค่ะ น่าสนใจว่าเป็นการส่งสัญญาณทำ เอ็ม โอ ยู แบบหลวมๆ เพื่อดึงพรรคร่วมเอาไว้ ถ้าจะต้องมีอุบัติเหตุทางการเมืองเกิดขึ้นกับคุณแพทองธารหรือเปล่า
ใช่อย่างน้อยเฉพาะหน้าอาจจะได้ผล
ค่ะ
ไม่ไปไหนเลือกชัยเกษม
อืม
อันนี้ผมเชื่อนะเปลี่ยนไปได้
ดิฉันก็เชื่อแบบนั้น
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะ ต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความลับเราอะ
โอ๊ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ